เอาละครับคุณผู้ชมครับเราก็กลับมาอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับเราก็จะมาคุยกับศิลปินนะครับที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวของพวกเขากันนะครับกับในช่วงนี้ครับคุยแซ่บ
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้นะครับเราได้พูดคุยกับหนึ่งศิลปินสาวสวยนะครับจากค่ายน้องใหม่นะครับซึ่งเป็นค่ายยักษ์ใหญ่นะครับที่นำเข้ามาจากประเทศสิงคโปร์เลยนะครับผมเออแต่ตอนนี้เมื่อวานเราได้คุยกับพี่เบียร์วีมิวสิกใช่ไหมครับวันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งหนุ่มหล่อนะครับศิลปินคุณภาพคุณภาพจากวีมิวสิกนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับเทวาวีมิวสิกสวัสดีครับ
เข้าเลยนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคร
สวัสดีครั
บสวัสดีคร
ับอ่าเทัวาทักทายคุณผู้ชมกันหน่อยเลยครับ
บ สวัสดีครับ ผมเทวา วีมิวสิค เรคคอร์ดนะครับ เป็นศิลปินน้องใหม่นะครับ จากค่ายประเทศสิงคโปร์นะครับผม
อ
โอ้โหมาไกลมาไกล
ืม
ครับ
เลยทีเดียวแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะหนุ่มคนนี้ เป็นคนเหนือ
คนเมืองครับ
คนเมืองคนที่ไหนฮะ
คนเจียงของครับเจียงราย
คนเชียงของจังหวัดเชียงราย
อ๋อคนเจียงของนี่เองไม่น่าแต่สำเนียงชับเปลี่ยนเลยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เป็นทางใต้แล้วพี่
อะไรอะไรอะไร
ไม่ใช่
ไม่
อะไรอะไร
ครับไม่ใช่
อันนี้คือเหนือสุดนะ
ครับ
เหนือสุด
ส่วนนู้นคือแบบเกือบจะใต้สุด
ใต้ใต้ใต้ถุน
ผีคนผีคนที่ไหนครับ
ปีเป็นก้นกรุงเทพ
คนกรุงเทพ
ถูกต้อง
ไส้เตินแหล่งใต้ครับ อันนี้คนคนเหนือคนเหนือ
เดี๋ยวอ่ะทีนี้มาถามก่อนเลยนะครับว่าเทวาเนี้ยคำว่าเทวาเนี้ยมันเป็นชื่อแบบอุ้ยฟังแล้วแบบหล่อพอมาดูหน้าตาแล้วเฮ้ยยิ่งหล่อเลยอ่ะมันมาได้ยังไงเทวาเนี่ย
ดูใหญ่นะ
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่บอกว่าเฮ้ยนี่ผมตกใจเลยนะ
<laughs>
จริงๆเทวานะครับเป็นชื่อชื่อเต็มผมชื่อว่าเพชรเทวา
เพชรเทวาโอ
ครับแล้วทีนี้
้
ทางต้นสังกัดก็บอกว่าเอ้ยถ้าถ้าจริงๆชื่อเล่นชื่อเบิร์ด
อ่า
ถ้าถ้าเอาเบิร์ดเนี่ยมันก็จะซ้ำเขา
ครับ หลาย
อ๋อเบิร์ด
ครับ
ชื่อเนาะ
มีเยอะแล้ว
ใช่ใช่
เออเป็นคนหลายชื่อจริง
ก็เลยตัดคำว่าเพชรออกก็เลยเหลือแต่เทวา
อ๋อก็เลยตัดว่าเพชรโอ้แล้วเอาเอาเพชรไปไหนครับอยากรู้
เออ
เพชรไปจำนำครับจะบ้าแล้วครับ ไม่ใช่
<laughs> อ๋อเหรอเออทีนี้ก็พอใช้ชื่อเทวาแล้วมา
เออ
ครับ
มาเป็นเทวาวีมิวสิกวีมิวสิกนี่ก็คือเป็นชื่อของค่าย
ใช่ครับ
ค่ายเพลงน้องใหม่ที่บอกว่านำเข้าจากสิงคโปร์เลย
นำเข้าเลยแล้ว
เออ
เออนะ
ครับ
คือมันเหมือนสินค้าอะไรสักอย่างปะคือนำเข้าแล้วนะ
นำเข้าไง นำเข้ามามอบส่งต่อให้คนไทยไง
คือต้นสังกัดจริงๆแล้วอยู่สิงคโปร์ใช่
อ่า
ครับ
ไหมฮะ
เจ้าของครับเป็นคนสิงคโปร์แต่ว่าค่ายเราเนี่ยอยู่ที่จังหวัดชุมพร
อ่า เป็นอยู่ในไทยชุมพรอืม
ชุมพรครับ
เอาอยู่ใต้
นะครับ
ครับตอนนี้เราจะตีตลาดใต้ก่อน
อ่ะ สุดยอด
ตีให้แตก
อืม
ตีให้แตกเลย
แล้วก็จะมาพังงาดทั่วประเทศไทย
โอ้
อืม
สักพักหนึ่ง
สักพักหนึ่งนะครับดีจังเลยนะครับ
ครับ
เทวาครับ
ครับพี่
เออ
กว่าที่จะมาเป็นนักร้องเนี่ยผ่านอุปสรรคอุปสรรคอะไรมาเยอะแยะมากมายขนาดไหนครับเริ่ม
ใช่
มากอะ
ต้นกับการประกวดร้องเพลงหรือว่ายังไง
จุดเริ่มต้นของเขา
จุดเริ่มต้นของผมนะครับก็คือตอนสมัยเด็กๆเนี่ยเป็นคนที่ชอบร้องเพลงมาก
ครับ
แล้วก็เคยไปประกวด เวทีเวทีหนึ่งครับ รู้สึกเศร้ามากเลย
ทำไมทำไมเล่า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 มันเป็น
ทำไมต้องเศร้าขนาดนั้นน่ะ
ผมไป
ยังไงมันเศร้าขนาดไหน
อะ
ผมไปเวทีเดอะสตาร์ครับ
โอ้โห
จริงเหรอ
เวทีแรกก็ไปขนาด
ปีไหนปีไหนครับ
ปีปีเดียวกับเบียร์ด้วย
นั้นแล้วนะ
ปีเดียวกับบี้
อ๋อปีที่สาม
ปีที่สามใช่ครับ
อืมปีที่สาม
ไปปุ๊บเนี่ย
อืม
ไปถึงร้องเพลงตกรอบครับ
อ๋อตก
รอบ สามพัน คนสุดท้าย
มาสามพันสุดท้าย
ก็คือไม่ได้เข้ารอบไปเลย
รอบภูมิภาคใช่ป่ะรอบภูมิภาคใช่ไหมอ๋อ
ใช่ก็ไม่ได้เข้าทีนี้ทีนี้ก็เลิกล้มความตั้งใจอยากเป็นนักร้องก็ไปเตะบอล
เอาง่ายๆเตะบอลอ่ะ
ตกเอาง่ายๆตกรอบ
ครับ
เตะบอล
แรก
ครับเตะบอลก็ไม่รุ่งก็เลยมาอยู่กรุงเทพ
อืม เส้นทางของคุณนี่ดีดีนะครับ
เออไม่แล้วหลังจากนั้นอ่ะหลังจากนั้นพอประกวดเดอะสตาร์เรียบร้อยแล้วไปเตะบอลแล้วมันมันมันวกเข้ามาสู่การเป็นนักร้องได้ยังไงอ่ะ
ครับ คือจริงๆแล้วผมก็ชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้ว
ครับ
อืม
ก็อยากหาเงินนะครับ เป็นนักดนตรีกลางคืน
อืมแล้ว แล้วตอนเด็กๆร้องเพลงแนวไหน
อ่า
ร้องเพลงวัยรุ่นเลยสตริงเลยแบบ
อืม อ่า
อาร์ แอนด์ บี
อืม
จ๋าเลย
เออ
ครับแต่พอมาเป็นศิลปินก็ลองเปลี่ยนดูหน่อยครับน่าจะดี
อืม
อืมจากจุดนั้นมาถึงจุดนี้นานไหมฮะกี่ปีแล้วอะตั้งแต่เราเริ่มเริ่มประกวดเดอะสตาร์แล้วเนี่ยมาถึง
โหเกือบ เกือบเจ็ดแปดปีนะครับ
อืมประมาณนั้น
ครับผมเสร็จแล้วผมก็ได้เดินทางไปทำงานที่ประเทศสิงคโปร์
อ๋อนี่คือคือจุดเริ่มต้นเลย
อ่า จุดเริ่มต้นจริงๆคือไปที่ประเทศสิงคโปร์
ไปที่ประเทศสิงคโปร์อ่าไป
ครับผม
อืม
ทำงานตรงนั้น
ครับผม ครับผม
แล้วเขาเห็นแวว
ครับเห็นแวว
อ่าในห้างบอสเห็นแวว
บอสเอ่อบอส
เห็นอะไรแววเราเป็นยังไงตอนนั้นเขาถึงมาเห็นแววเราได้
เขาบอกว่าเราเนี่ยพูดตลกเขาร้องเราร้องเพลงได้
อืม
ตลกเนี่ย
ยังพูดไม่ได้ตลก
อ๋อยังเหรอ
เราร้องเพลงได้ครับผมเสร็จแล้วเขาก็เลยบอกเออเดี๋ยว
อ๋อยังเหรอ
เออ
บอสจะเปิดค่ายเพลงนะสนใจไหม
อ๋อเออเออ
อืมอืม
ผมก็ว่าเฮ้ยสนใจดิจริงๆเราไม่ค่อยสนใจหรอกเนอะเอาเฉยๆเอาไงก็ได้อะไรเงี้ย
สนใจ
อ่าอ่า
เออเออเออ
แต่ในใจบอกเอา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 เพลงอะไรก็ร้อง
เอาเอาอยากอยากเป็นนักร้อง
มาเหอะแนวไหนก็ร้อง
เอ
ตอนนั้น
อ
แล้วชีวิตที่สิงคโปร์เป็นไงบ้าง
โอ้โหชีวิตก็ทำงานอย่างเดียวครับ
ครับ
ทำงานทำงานทำงาน
ก็คือเป็นนักดนตรีเป็นนักร้อง
นักร้องครับร้องอย่างเดียวครับผมใช่
นักร้องเลย อ๋อก็ทำงานกันอยู่อ่าที่เดียวกับพี่เบียร์ด้วย
ใช่ครับจริงๆแล้วเบียร์เนี่ยเป็นคนชักนำผมเข้าวงการ
อืม
เบียร์เขาไปเจอผมที่ร้านร้านหนึ่งแถวรังสิต
ครับ
ครับ
ร้านเหล้าผมก็ร้องเพลงอยู่ผมร้องเพลงอ๊อฟปองศักดิ์นี่แหละสักอย่างนี่แหละก็เลยหันมาปุ๊บฟึบเฮ้ยคนนี้ใช่
อืม เอา
อืม
เออ
ใช่เลย
แต่จริงๆก็เพิ่งเพิ่งรู้กันว่าเป็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่เคยประกวดเอ่อเดอะสตาร์มาด้วยกัน
ใช่ใช่ครับแต่เบียร์เขา
อืม
อืม
ภาคใต้
อ่าอ่าอ่าผมภาคเหนือ
ครับผม ผมภาคเหนือครับ
อ่า
ภาคเหนือ
ใช่ก็
นะ
เหนือใต้ก็ไม่รู้เป็นเพื่อนกันเนี่ยทุกวันนี้เป็นเพื่อน
ก็เป็นเพื่อนกัน
ใช่
ใช่
นะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นกันมาตั้งแต่ประเทศสิงคโปร์จนมาได้ทำเพลงนะครับเป็นไงบ้างกับเรื่องราวของการทำเพลงอ่าเพลงแรกในชีวิตเลยก็ว่าได้
ใช่ครับ อ่า ใช่ครับ
ตื่นเต้นไหมดูเห็นเนื้อเพลงแล้วว่าอ่านเนื้อเพลงแล้วเป็นยัง
เพลงของตัวเอง
มัน
ไงบ้าง
มันโดนอ่ะ
โดนตับไหม
มันโดนยังไง
มันโดนกับตัวเราเลยอ่ะ
อ๋อเหรอชื่อเพลงว่า
หัวใจไม่ใช่กระดาษครับผม
หัวใจไม่ใช่กระดาษนะครับ
เป็นเพลงแนวไหนแนวไหน
เป็นเพลงแนวเอ่อกึ่งเพื่อชีวิตเป็นแนวร็อกครับมีกลิ่นเพื่อชีวิตร็อก
อ๋อร็อกลูกทุ่งร็อกประมาณนี้
อ่าประมาณนี้ลูกทุ่งร็อกครับผม
ช่วงร็อกอืม
เออลูกทุ่งร็อก
ใช่ แล้วก็ เอ็ม วีตอนนี้เราปล่อยออกไปแล้ว
อืม
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
ครับถ่ายทำทั้งหมดที่ประเทศสิงคโปร์
อุ้ยถ่ายทำทั้งหมดที่ประเทศสิงคโปร์
ว้าว
ถ่ายทำหมดเลย
เลย
คือเขายกมา
สิงคโปร์
อ๋อแล้วพระเอกล่ะ
หมดเลยนะ
เล่นเอง
โอ้
เฮ้
ย
เล่น
ไม่ดังคราวนี้หรือจะดังคราวไหน
เออ
แล้ว
หัวใจ
ที่สิงคโปร์ปล่อยยังไง
ครับ
เออ
ปล่อยปล่อยทุกวันครับที่คือเจ้าของปล่อยทุกวันปล่อยอ่าปล่อย
อ่ะปล่อยอะไรฮะ
ปล่อยเพลง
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 เอาเหรอ
ครับผมตอนนี้ก็ปล่อยมาได้เดือนหนึ่งละสำหรับ
มิวสิกวิดีโอ
ใช่ครับ
อ่ามิวสิกวิดีโอนะครับแล้วก็เพลงเพลงนี้หัวใจไม่ใช่กระดาษเนื้อหามันเป็นในลักษณะไหน
ไม่ใช่กระดาษครับ เนื้อหาเป็นเกี่ยวกับบ่งบอกว่าเราเนี่ยมีแฟนคนหนึ่งเหมือน
อืม
อืม
ผมเป็นแฟนกันกับคุณ
อืมอ้า
ไม่สมมุติไงคุณเป็นผู้หญิง
โอเค
สมมุติและเนี้ยผม
เบียร์ไม่รีบเบียร์รีบปฏิเสธเลยนะแบบนี้
เออ เออ
และผมเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยอะไรมากมายแต่คุณเนี่ยชอบไปเที่ยวกลางคืน
เออเออ เอาเหรอ
ไปพอดรักผู้ชายคนนั้นคนนี้
อ่
อ๋
ผมก็เลยแอบ
า
อ
ตามไปดู
ตามไปดูสุดท้ายก็เห็นว่า
อืม
มีคนอื่น
อ๋อมีคนเขาควงอยู่
เราจะบอกว่านี่เนี่ยหัวใจเรานะมันไม่ใช่กระดาษ
อืม
จะมาทิ้งมาขว้างไม่ได้มันมีชีวิตจิตใจสีชมพู
อืมกระดาษสีอะไรอ่ะ สี
โอ้ยหัวใจแหววมาก หัวใจแหววมาก
ประมาณนี้ครับ
เออเออ
แล้
เออ
เออ
วจะบอกว่าเออเนื้อเพลงจะบอกว่าผู้หญิงอย่าเจ้าชู้เลยมันไม่ดี
เออ
อืม
ไม่ใช่เป็นผู้หญิงผู้ชายครับก็อย่าเจ้าชู้เลยมันไม่ดีนะครับ
เอาแต่ว่ามันก็เป็นเสน่ห์เล็กๆนะ
จริงเหรอความเจ้าชู้นี่นะ
<laughs>
<laughs> มันก็เป็นเสน่ห์เล็กๆนะ
เทวา
เออเออ
ครับผม
มีคนถามมา
ครับ
ตัวจริงๆอ่ะเจ้าชู้หรือเปล่า
ครับ
เออนั่นน่ะสิ
เคยครับ
นะ
เคย
เคยเจ้าชู้มาก
อ๋อเคยเจ้าชู้ชู้ตอนนี้เป็นเสือกลับใจแล้ว
ตอนนี้เลิกครับ
เลิกแล้ว
ครับเลิกเจ้าชู้ครับ
แล้วไปอะไรต่อ
ไม่รู้นึกไม่ทันถามนี้
<laughs>
ไม่ไม่ย้อนกลับมาเรื่องเพลงแล้วเพลงนี้เนี่ยเทวาเองมีบทบาทแล้วก็เข้าไปมีส่วนร่วมอะไรในในเพลงนี้บ้าง
ครับ
อืม
จริงๆแล้ว ทางเพลงนี้เนี่ยเป็นต้นสังกัดคนมอบให้บอกว่าน่าจะเหมาะเนาะเห็นเพราะว่าบอสเขาเห็นว่าเออแนวนี้แหละคงจะใช่กับเราเพราะเรา
อ๋อ อืม ครับ
มันเหมือนตรงกับชีวิตเราอะไรเงี้ย
อืม
ประมาณ
อ
อืม
นี้ครับผืม
ม
นะ
ใช้เวลานานไหม กับเพลงนี้ตั้งแต่เริ่มได้เนื้อมาเริ่มอัดเริ่มออกมาเป็น master เนี่ยฮะ
สองสองเดือนครับ
สองเดือนก็ไม่นานมากนะครับกับการทำเพลง
ครับเข้าห้องอัดประมาณสี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมงอุ้ยน้อยนะครับ
ก็คือแบบโห น้อยมาก
น้อยมากเลยนะ
จริงเหรอพี่
น้อยมากนะ
น้อยน้อยน้อยสี่ชั่วโมงอ่ะ
เบียร์เบียร์เท่าไหร่นะ
ผมวันเต็มเต็ม
<laughs> เขาเรียกว่าโปร ระดับโปรเนี่ยต้องหนึ่งวัน
เออ
เออ
แน่นอนเนาะ
ไม่บางคนเวลาเข้าห้องอัดนะศิลปินหลายๆคนเวลาเข้าห้องอัดถ้าเกิดว่า inner มาซ้อมมาดีนะชั่วโมงสองชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะครับถ้าเกิดซ้อมมาดีๆนะครับ
ใช่ใช่
จริงๆอัดจริงๆประมาณยี่สิบนาทีครับ
อืม
แป๊บเดียว
แต่ร้องซ้อมอ่ะร้องจนเสียงหาย
เออเออ
อืม
สามชั่วโมงครับผม
ต้องซ้อมให้มันดีๆสามชั่วโมง
คือเราอยากรู้ไงว่าระบบการอัดเนี่ยของต่างประเทศที่สิงคโปร์เนี่ยมันต่างกับบ้านเรามันคืออัดที่ไหนอัดที่สิงคโปร์
อ่า อัดที่อัดที่บ้านเราครับ
อัดที่อัดที่บ้านเรา
อ๋ออัดที่เมืองไทย
แต่บ้านเราครับ
อ๋อ
ทำทุกอย่างที่เมืองไทยนะครับ
ใช่ ใช่
อืม
อ่ะทีนี้เพลงนี้ตอนนี้ เอ็ม วี ออกมาเรียบร้อยแล้วสามารถที่จะติดตามรับชมได้ใน YouTube
YouTube ครับแล้วก็ V Music Channel
อ่า อ่าจากตอนนั้นจนถึงวันนี้จากวันนั้นจนถึงวันนี้ตอนที่เรายังเป็นเด็กประกวดอยู่หรือว่าเด็กเป็นนักดนตรีเป็นนักร้องตามผับตามบาร์ต่างๆจนมาตอนนี้มาเป็นศิลปินเต็มตัวเลยนะครับแล้วก็แน่นอนก็ต้องย่อมที่จะมีแฟนคลับนะครับให้การต้อนรับนะครับความรู้สึกของเราภาคภูมิใจขนาดไหน
ตอนนี้เริ่มแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มมีแฟนคลับนะครับติดตามนะครับตอนนี้ผมก็มี Facebook ของตัวเอง
อ่ะ Facebook อะไรฮะ
ชื่อว่าเทวานะครับ V Music
อืม
เทวาภาษาไทย
ภาษาอังกฤษครับ
อ๋อภาษาอังกฤษ
ผมมีแล้วพี่นนท์
จริงเหรอ
อ่าเรา
ผม
อุ้ย
เป็นเพื่อนกันแล้ว
มีแล้ว
อุ้ยดูตกใจ <laughs> ดูแบบ
เฮ้ยผมใช่ใช่ใช่ผมมี Facebook เขาแล้วอ่ะผมรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับใช่ทำไมผมมีรู้ไหม
จริงเหรอ ดู เล่นเล่นใหญ่เลยเนี่ยรัชดาลัยนะเนี่ย
ผมผม add คุณ
อ้าวคุณแอดผมเหรอ
ผมเป็นคน add คุณ ผมไล่
โอ้
add ทุกคนเลย
ขอบคุณมากครับ
เป็นการเป็นการที่ไล่ add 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 ทุกคนเลย
เอาแล้วครับ
ครับ
เออ
คุณใจง่ายนะเนี่ยแอดทุกคน
ป่า มันนะ
เออ
เออ
ตอนนี้
ก็
นะ
ผมก็มีเริ่มทำคลิปร้องเพลงร้องเพลงอะไรใน
เออก็อัพอัพลงในใน Facebook ไปเรื่อยๆให้คนติดตามกัน
ครับไปเรื่อยๆ ฝากติดตาม อยากให้ติดตามกันเยอะๆครับเป็นนักร้องน้องใหม่จากค่ายใหม่นะครับฝากด้วยแล้ว
ครับ
อืม
กันเนาะทางบ้านนะครับวันนี้ก็รู้สึกดีอะมารายการดังด้วย
เออเหรออืม
โอ้โหขนาดนั้น
จริงๆพิธีกรหล่อทั้งคู่เลย
เอออ่ะ
อันนี้ยอมรับอันนี้ยอมรับ
ซึ้งใจ
ชมชมกันไปนะครับ
อันนี้ยอมรับอันนี้
ชมกันไปเรื่อยๆเลยนะครับอ่ะทีนี้จะถามว่าอ่าหลังจากนี้แล้วนอกเหนือจากเพลงนี้ก็คือซิงเกิลแรกใช่ไหม
เรื่องจริง
ครับผม
จะมีซิงเกิลต่อไปขนาดไหนตอน
วางแผนยัง
ซิงเกิลที่สองเนี่ยตอนนี้ก็รอเพลงแรกก่อนให้มันเปรี้ยงก่อนถ้าไม่เปรี้ยงเพลงซิงเกิลที่สองผมคิด
วันไหน อ่า เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวถ้ามัน
อย่าเพิ่งดิอย่า
เดี๋ยวนะ
สมมุติไง
เพิ่งดิ
คุณบอกว่าคุณบอกว่า
มันมันก็ต้องเปรี้ยงดิ
มัน
ซิงเกิลแรกถ้าเกิดมันไม่เปรี้ยง
เออ
อ่า
แล้วซิงเกิลที่สองคุณคิดว่าจะยังไงครับ
เออ
ชื่อเพลงผมตั้งไว้แล้ว
อ่าว่า
เพลงแรกหัวใจไม่ใช่กระดาษเพลงที่สองอีกแล้วหรือ
ฮะ
ไม่คิดเอาตลกขำๆไง
ไม่ไม่เป็นมันเป็นภาคต่อใช่ไหม
อ๋ออ๋อ
ภาคต่อ
เออมันเป็น
อ๋อภาคต่อ
ภาคต่อ
ภาคต่อมัน
เพลง
อีกแล้ว
เป็นภาค
ที่สาม
หรือ
ต่อ
ยังไม่เข็ดอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยแต่ไม่
ยังไม่เออ
ยังไม่เข็ด
แต่ไม่ครับผมคิดว่าเมื่อมาออกรายการนี้แล้วคนน่าจะรู้จักผมเยอะขึ้นนะครับราย
เออ
<laughs>
การนี้
เอ
ดัง
อ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เขานะ
ขอบคุณเนี่ยดูมีเอส
ขอให้ซิงเกิลแรก
เอ็มเอส ไหลขึ้นมาเป็นฟุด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 เลย
เออ
เออเออเออ
ที่สุดเลยนะครับ
นั่นแหละนะฮะ
เอ่อส่งมาแซวผมได้นะครับอ่านี่เสื้อเป็นยังไงเกงเป็นยังไง
เออ นี่ คุณผู้ชมครับผมขอออกตัวเลยนะครับตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับต้องบอกก่อนเลยครับว่าเทวาเนี่ยมากระซิบกับผมครับ
ว่า ว่า
ครับ
บอกว่าพี่
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นอะ
เหรอ
เป็นรายการแรกๆเลยเนี่ยไม่ค่อยได้ออกไม่เคยคุยเลยคุยไม่เก่งนู่นนี่นั่น
อันนี้คืออาการตื่นเต้นนะ
นี่คืออาการประหม่าและอาการตื่นเต้นมากเลยนะครับ
ประหม่ามากตื่นเต้นมากเออ
ตื่นเต้นจริงๆเลยตื่นตื่นเต้นจนหนวดขึ้นเลยนะครับ
อันนี้มีอยู่แล้วครับเขาเรียกว่ากบเกลื่อนมากกว่า
เออ
เออแล้ว
อ่า
ดี
วันนี้ในช่วงของโชว์แซ่บๆเอามาหนึ่งเพลง
เพลงเพลงนี้ผมว่าในอนาคตจะดังครับถ้าพวก
ใช่ไหมฮะ
อืม
พี่ๆช่วยนะครับ
อ่า
อืม
ฝากด้วยกันนะครับเพลงนี้
ออนออนออน
ชื่อชื่อชื่อเพลงอะไรนะหัวใจโรคเอ่อหัวใจกำเริบมะ
สมใจ
อันนั้นของเบียร์
อ๋อเหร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 อเออเออชื่อเพลงว่า
หัวใจไม่ใช่กระดาษครับผม
อ่า
หัวใจกระดาษเบาๆ
เบาๆก็ขาดเราไปคุยข้างนอกแป๊บนึงดีกว่า
นั่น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  นั่งก่อนนั่งก่อน
เอาไม่ใช่ เออใช่เพลงนี้ใช่ไหม
เออเออเออ
เริ่มขึ้นเลยตอนนี้
เออมีวันนี้เพลงเดียวเหรอมาโชว์
เพลงเดียวครับก็ผม
อีกเพลงหนึ่ง
ก็มันมีเพลงเดียว
เพลงนึง เอาอีกเพลงมาก็ได้จากศิลปินค่ายเดียวกันอยากเดินเธอปั๊มปะลำปั๊มปั๊มปะลำปั๊มปั๊มปะลำปั๊มปั๊ม
อืม ปั๊มปั๊มอ๋อเมื่อกี้ไงเพลงแรกที่เราเปิดรายการใช่ไหมเออ
อันนี้
เออ
น่ารักดี
คืออะไรครับเนี่ยคือ
ก็เห็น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 พี่เบียร์เขาเต้นเมื่อวาน
ก็ปั๊มไง เออ
มันเหมือนขยำเลย
เออเหมือนขยำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ
แล้วนี่คือจะกลับไปที่สิงคโปร์อีกไหมฮะหรือว่าจะ
ก็
น่าจะยาวอยู่ที่ไทยเลยนะตอนนี้
ตอนนี้ก็อยู่ไทยไปเรื่อยๆก่อนครับอาจจะมีแวบไปเที่ยวบ้างเหมือนบ้านหลังที่สองแล้วเนาะเราอยู่นาน
อืม อืมอืมอืม
ครับผม
อืม
อืมตอนนี้ศิลปินในค่าย วี Music มีใครบ้าง
อ๋อตอนนี้นะครับยังไม่ได้มีแค่เราสองคนเมื่อ
อืม
มีใครบ้าง
วานเมื่อวานเบียร์มาแล้ว
อืม
มีนี่เป็นเทวา
ครับ
และมีศิลปินจากประเทศเกาหลีด้วย
โอ้
โอ้
เหรอครับ
V Angel
โอ้เป็นแบบเหมือนประมาณ
ตอนนี้เพลงเขาออกแล้ว
เป็นเกิร์ลกรุ๊ปป่ะ
เป็นเป็นเกิร์ลกรุ๊ป
สามคนครับ
สามคน
ชื่อเพลงตับตับตับฉันจะชวนมากินตับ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 
ตามนั่น
ตับตับ
แค่ชื่อก็
จินตับ
ตับมันเป็นอะไรฮะอาฮะอาฮะนี่เพลงเขา
น่าสนใจ
โอ้ตับตับตับ
แต่ร้องเป็นเพลงไทยแต่ร้องเป็นภาษาไทยเหรอ
ครับ เป็นภาษาไทยครับผมแต่เขาพูดไทยไม่ได้นะฮะ
เอาเหรอ เออ
เวลาคุย
เอ้แล้วเขาจะร้องยังไงเขาจะร้องเพี้ยนไหมอ่ะ
คือมีคน
ภาษาไทยมันเพี้ยนง่ายนะ
มีคน translate
อ๋
อ๋อเหรอ
อ่า
อ
translate ให้เขาแล้วเขียนเป็นภาษาบ้านเขาเขาก็ร้องแล้วก็มีมาเลเซีย
อ๋อ มันครับ
มาเลเซีย
ครับเซรา
มาเลเซียเราก็ต้องร้องไง
ชื่อชื่อเพลง Go Go Flower
อ๋อ
ผู้หญิง
ดอกทอง
อ๋อฮะ
ครับดอกทอง
ทองทอง
ครับ
อันนี้อันนี้มีเซ็นเซอร์ไหมบ้านเรามัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ชื่อ Go Flower
Gold Flower
Go Flower
ดอกทอง
อ๋อ Gold Flower ไง
ครับ
Go Flower ที่แปลว่า
Gold
ใช่แ
ดอกทอง
Flower นะครับ
ต่ไม่ได้ด่า
ภาษาอังกฤษนะครับภาษา
ครับผม
เออ
ไทยแปลว่าดอกทองนะครับ
ใช่
เออแล้วไม่ไม่ถ้าถ้าคนไทยเราจะเรียกว่าวงอะไรอ่ะ
ประมาณนี้
เออ
ดอกไม้ทอง
ดอกไม้สีทอง
อ่าดอกไม้ทองใช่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 
อืมนะครับดอกไม้สีทองนี่
อืม ดอกไม้สีทอง
มีทั้งมาเลเซียมีทั้งเกาหลีมีทั้งไทย
ครับเกาหลี ครับเดี๋ยวเร็วๆนี้
จะเอาอะไรอีก
กระซิบมา
ว่า
ว่า
เวียดนาม
โอ้โห
เวียดนามร้องเพลงไทย
นี่มันเป็นแบบว่าโกอินเตอร์เลยนะเนี่ย
มัลติ มัลติครับ
เออต้อนรับเอ
ค่ายเราจะทำ
ซี เลยนะเนี่ย
ประมาณนี้ค่ายเราจะ
อืม
เออ
ทำให้เขาเรียกว่าอะไรทุกแนวไม่ได้มีแต่ลูกทุ่งแต่ตอนนี้มีนักร้องหลายคนมีพี่พันไทยวีมิวสิกเพลงหวย
อืม ครับ
อืม
หวย
ก็ออกมาด้วย
อ๋อ
ชื่อเพลงแต่ละเพลง
ไม่ใช่หวยชื่อเพลงหอวยหวยนี่แหละ
เออ
อืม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 
หอวยอ
ครับผม
อืมอืมอืม
หวย นะ
อ่า
สุดยอดเลย
ฮะก็ลองติดตามนะฮะ
ฝากติดตามด้วยนะครับค่าย
อืมถ้าเกิดว่าจะติดตามศิลปินทั้งหมดของค่ายเนี่ยมีช่องทางอะไรติดตามไหมฮะ
อืม
ก็มี YouTube ครับตอนนี้และเร็วๆนี้เราก็จะมีค่ายเขาเรียกว่าช่อง V Music Channel
อ๋อ
ครับตอนนี้ติดตามตาม YouTube ได้เลยครับ
อ่านะครับ
ครับผม
อันนี้คือการคุยสดๆนะครับคุยแซ่บๆกันในวันนี้นะครับกับเทวา
ใช่ แซ่บมาก
วีมิวสิคนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะกลับมาพร้อมกับโชว์แซ่บๆของเทวากันนะครับแน่นอนครับหนึ่งซิงเกิลแรกในชีวิตครับหัวใจไม่ใช่กระดาษจะกลับมาเจอเจอกับโชว์แซ่บๆอย่างแน่นอนช่วงนี้ทิ้งท้ายกันด้วยสองบทเพลงนี้ครับ
ใช่ ใช่แล้วนะครับเพลงแรกนะครับอยากเจอคนจริงใจนะฮะจากคุณใบเฟิร์นสุธิยานะฮะ
แล้วก็อีกหนึ่งผลงานเพลงครับปะโทหลิวอารดาช่วงหน้ากลับมาโชว์แซ่บแซ่บ